ปีสิบเปอร์เซ็นต์ เฉย
ไม่มีทะเลน้อยเหรอคะไม่มีสระน้ำเหรอ
มันสมัยก่อนสมัยก่อน
มีบ่อกุ้งนะ
เราไม่มีบ่อกุ้งเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่สภาตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไป
แล้วท่านจะเอาปราสาทราชวังที่สักสองนาทีที่ออกรายการ
เสื้อยืดกางเกงวอร์มลงเรือลุยมันอยากไปเต็มหมดเลย
ไม่รู้จักวิธีกินเนาะแต่ไม่รู้มันกินได้
เออบรรณาเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์ที่บวชในอุโบสถ
ใจ เต้น
และคุณปูไม่สอนงาน
เวียนกันค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็
ถึงรับสี่ห้าอย่างครับเยอะไปสองเรื่องงบครับคืองบปีนี้มันมาช้าเนาะ
รู้สึกรายงานผักนี่ก็จะเป็นตารางยิบยิบย่อยๆเหมือนเดิมเนาะ เวียนหัว
จังหวัดก็เป็นเหมือนกันเนาะกรมเป็นคนทำมา กรมเป็นคนทำมา
อันนี้เป็นกลุ่มใช่ไหมค่ะทักษะวิทยาเกี่ยวผส นะช่วงอายุสี่สิบเนี่ยช่วง
แล้วก็เผ็ดสูงๆที่เป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสอ่า ที่เด็กชอบกินอ่ะเป็นอ่า
ชมพู่ชมพู่อะไรครับเอาถูกต้องครับ
ถ้าขี้เกียจนะมันต้องมีอะไรมาช่วย เพื่อที่จะตื่นมา แต่เราเราทำการใหญ่ทำการใหญ่แต่เพื่อไปทำเอ่อเพื่อที่จะไปสิ่งเล็กๆ มี มัมมีโหน่งแล้วก็มี นามสกุล ถูกแล้วนามสกุล นามสกุล อีกอีกอันหนึ่ง ถูกแล้วชื่อว่าถูกแต่นามสกุล ลง รายการใส่แว่นเป็นพิธีกรชื่อดังใส่แว่นอยู่ช่องเจ็ด ตอนนี้รายการเจาะใจรายการเจาะใจ ใส่แว่นสูงหล่อคนอุดรลูกชายเมียสวย ลูกคนเดียว เราจะตัวตัวตัวดำ